สวัสดีครับ สวัสดีคนที่กดหลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ก็ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยฮะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาลงดันอีกแล้ว ไม่ได้ลงดันมานานมากแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านยุยครับผม ผมมาทำอะไรงั้นเหรอ ผมมา ผมจะให้ดูวิธีอ่าใช้งานร้านยุยที่ถูกต้องนะครับผม การใช้งานร้านยุยที่ถูกต้องอันดับแรกเราก็คือเนี่ยยา จี เอ็ม เราก็ซื้อมาใช้ อันนี้เราก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ถ้ามันจำเป็น ถ้าเราอยากอยากอยากใช้อะเนี่ยผมก็ซื้อเก็บไว้เหมือนกัน แต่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  แต่ไฮไลท์เลยครับผม ไม่ใช่ตรงนี้นะ ไฮไลท์มันอยู่ที่นี่ฮะ ยาพวกนี้ฮะ เอางงงงเอ้ยมันมีประโยชน์อะไรอะยาพวกนี้เนี่ย มันก็แค่ยา ที่กดแล้วเพิ่มนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ ไปใช้พวก Holy Water ดีกว่าไหม เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมว่ามันดียังไง อ่ะ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาก่อน อ่าร้อยยี่สิบอ่ะ ให้ครบร้อยยี่สิบนี่นี่แหละร้อยยี่สิบโอเค แบ่งมาก็อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยให้เราซื้อ โหกดกันตาแตกเลยกูกันเนี่ย แล้วซื้อครับผม อันดับแรกฮะ ผมยังไม่บอกนะผมไปทำอะไร อันดับแรกซื้ออันนี้มาก่อน อ่า Hardness Potion ทั้งหมดร้อยยี่สิบหน่วยนะฮะ Hardness Hardness นี่คือขวดละ อ่า ขวดละสองแสน ร้อยยี่สิบขวดก็ยี่สิบสี่ เอ็ม ครับผม อ่า นี่คือต้นทุนของเราละ ร้อยยี่สิบขวดคือยี่สิบสี่ เอ็ม อันนี้ก็คือ อ่า Reflect เป็นยา Defense Rate นะฮะ ก็คือร้อยยี่สิบขวดก็คือ ยี่สิบสี่ เอ็ม เหมือนเหมือนกันฮะ ต้นทุน อันดับ อันดับที่สามครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ อันนี้ผมไปไล่ craft มาเองนะ นี่นี่ นี่ผมไปไป craft มาเองนะ เดี๋ยวนะ ผมจะแบ่ง แบ่งแบบนี้ก่อนนะ แบ่ง อ่ะ เพื่อเราเข้าใจง่ายๆ แล้วก็อีกอย่างนึงฮะ ขวด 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 แล้วเราซื้อขวดตรงนี้ฮะ ขึ้นมาหนึ่งกอง แล้วก็แบ่งให้ร้อยยี่สิบเท่ากันหมดฮะ เข้ากลางไป ครับ เราวัตถุดิบเราใช้แค่นี้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ฮะ ตอนนี้ อ่า สองอันนี้ สี่สิบแปด เอ็ม ครับผม สี่สิบแปด เอ็ม แล้วก็ถ้าดิส ถ้าเราไม่ได้คราฟเองนะ ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ครับผม ยี่สิบเจ็ด เอ็ม บวก สี่สิบแปด เอ็ม เป็น อ่า เป็น เจ็ดสิบห้า เอ็ม แล้วนะฮะ เจ็ดสิบห้า เอ็ม อย่า อย่าคิด อย่าคิดราคาภาษีนะ ให้คิดราคานี้ ราคาที่เราซื้อ เพราะนี่เป็นราคาที่เราจะขายได้ ก็ อ่า ขวดนี้ ไอ้ขวดไอ้เนี้ย อ่ะ ตีว่ากลมๆ สี่ เอ็ม ทั้งหมดต้นทุนเรานะครับ เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ครับ ครับผม ทั้งหมด อ่ะ ต้นทุนทั้งหมดนี้ เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ดูว่า มาดูว่าผมจะไปทำอะไร เป็นของที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยนะ ใช้แบบ ใช้ทุกวี่ทุกวันเลยนะ เนี่ยครับ ให้เราเลื่อนมา เลื่อนมาหาแต้ม หกพันสอง ครับผม นี่ก็คือนี่เลยครับ เจ้ายาหลบนี่เอง อ่า หนึ่งคาร์บ หนึ่งคาร์บนะครับผม จะใช้ขวดเนี่ยหนึ่งขวด อ่า Reflect Potion เวลสาม หนึ่งขวด Hardness Potion เวลสาม หนึ่งขวด แล้วก็ Earth Disc นะครับ สามหน่วย เรียกว่าสามหน่วยแล้วกัน สามแผ่น สามแผ่นก็ได้ มาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะ อ่า คราฟ ร้อยยี่สิบ คราฟเนี่ย มันจะได้กำไรเท่าไหร่ อ่า เราต้องขายให้ได้เกิน เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะ ไม่รู้เรทติดมันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อนน่าจะครึ่งต่อครึ่งอย่างไรมั้ง หนึ่งครับ เราจะได้ห้าขวดนะ อันนี้สิบเหมือนเดิม โอ้แต่ติดติดยากติดยาก ผม ผมคราฟมาก่อน ผมไม่เคยนับเลยนะว่ามันติดมันอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จเลยก็ได้ ดูกันยาวๆไปฮะเจ็ดสิบเก้า เอ็ม แล้วผมดูว่าจะขายได้เท่าไหร่ ซึ่งยาหลบเวลสี่เนี่ย คือเป็นยาหลบที่ดีที่สุดละ เก้าพัน เก้าพัน นี่คือแทบ แทบไม่โดนเลยนะ อาจจะมีโดนแบบโดนสะเก็ดบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้รับเต็มๆแน่นอน ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ดูนั้นเราจะได้กี่ขวด ผมว่าได้ประมาณสามร้อยอ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ สามร้อยยี่สิบ อ่ะ ผมว่าได้ น่าจะได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ขวด เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ แต่ถ้าติดทั้งหมดสามร้อยหกสิบขวดแสดงว่า อ่า สามร้อยห้าถึงสามร้อยเจ็ดอ่ะเป็นสามร้อยห้า สามร้อยเจ็ดแล้วกันแสดงว่าอ่าเปอร์เซ็นต์การติดนี่น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ถ้าติดมาสามร้อยขวดเลยเนี่ย ก็แสดงว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ไปครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมดแล้วจะหมดแล้ว ผมไม่ได้นับเลยนะไม่ได้ดูว่ามันติดเยอะติดน้อย ดูพร้อมๆกันนี่มาดูกันตอนเสร็จเลย ต้นทุน เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะครับผมดูว่าจะคุ้มไหม เพราะนี่คือวิธีการใช้ร้านยุ้ยที่ถูกต้องนะ เพราะนี่คือไฮไลท์เลย มีสองอย่างนะที่เป็นไฮไลท์แต่ อีกคลิปหนึ่งแล้วกันอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งโอเค ดูครับว่า เหลือเท่าไหร่ ลบประมาณสามร้อยยี่อ่ะสามร้อยยี่สามร้อยสาม บึ๊บโอ้โหสามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบขวดนะ ก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม จะจัดเรียงกันนะครับ โอเค อยู่ในสิบขวดตรงนี้ โทษทีครับผม สามร้อยสี่สิบ ดูครับแบ่งแบ่งมาก่อนว่าหนึ่งขวดเนี่ยเราราคากี่ เอ็ม หนึ่งขวดเนี่ยราคาหนึ่ง ตีว่า ขายได้ขายได้แล้วเก้าแสนอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราขายทั้งหมดสามร้อยสี่สิบขวดเนี่ย ได้กำไรเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะสามร้อย เอ็ม เลยแหละ โห ต้นทุน เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะครับทุกคน เจ็ดสิบเก้า เอ็ม ฮะเนี่ยบวกให้ดูกันสดๆเลย เมื่อกี้ กำไรแบบ แต่ว่าผมไม่ได้ค้ามาขายนะผมค้ามาใช้ เพราะว่า ผมเป็นคนใช้ยาหลบที่เป็นกิจลักษณะอยู่แล้วครับผม อ่าดีว่าต้นทุนเรา แปดสิบ เอ็ม นะต้นทุนผม แปดสิบ เอ็ม แปด แปด สอง แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แต่ว่าผมจะใช้ยาหลบได้แค่อ่าต้นทุนยาหลบผมอยู่แค่ขวดหนึ่งประมาณ สี่แสนครับผม สี่แสนก็คือ สี่ร้อย เค ซึ่ง ประหยัดประหยัดกว่าเยอะฮะประหยัดกว่าเราไปดึงเองเยอะเลย ก็ ลองชั่งใจกันดูแล้วกันครับผมว่าเราจะซื้อหรือว่าเราจะ เราเอางี้ว่าเราจะซื้อ มาใช้เอง ว่าเราจะค้ามาใช้เองหรือจะค้าไปขายก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์นะกด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตาม ช่องผมไปด้วยนะครับผมแต่ก่อนจะไปก็ ฝากกิจกรรมนิดนึงฮะ พรุ่งนี้อ่า พรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีการเปิดโหวตอ่า ทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์รายการไหนนะครับผมก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะ แล้วก็ฝากอย่างนะครับผมกิจกรรมล่า เอ็น พี ซี เนี่ยโหดูผมได้ของมาเลย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่นับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอยู่ไหนแล้ว นี่ ถ้าคนที่ดูคลิปที่แล้วน่าจะรู้ดีอยู่ฮะ แต่ว่า ไฮไลท์ของมันเลยคือ เนี่ยที่ผมจะเอาถั่ว แล้วก็อีกอย่างฮะกิจกรรมเติมเงินฮะ นี่เอเลน่าอีกแล้วเอเลน่าตัวเดิมตัวเก่า ก็ขอบคุณรับชมครับผม อย่าลืมนะครับถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ เงียบๆไว้นะครับอย่าบอกใครนะครับผมรู้กันแค่เราก็พอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ